รายการนี้ไม่มีเงินรางวัล วิว กุลวุฒิคว้ารองแชมป์แบดมินตันชิงแชมป์โลก 2025 วิว กุลวุฒิ วิทิตสารนักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยที่คว้ารองแชมป์ในรายการ BWF World Championship 2025 ศึกชิงแชมป์โลกที่ Adidas Arena ในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม 2568 โดยนักตบลูกขนไก่ชาวไทยดีกรีแชมป์เก่าเป็นฝ่ายแพ้ให้กับฉียู่ฉีมืออันดับหนึ่งของโลกจากจีน 1-2 เกม 21-19 10-21 และ 18-21 คว้าเหรียญเงินในการแข่งขันปีนี้มาครอง ซึ่งในรายการนี้ไม่มีเงินรางวัลให้กับผู้ชนะและผู้เข้าร่วมการแข่งขันเหมือนกับรายการอื่นๆ ซึ่งฝ่ายจัดชี้ว่ารายการชิงแชมป์โลกดำเนินภายใต้ปรัชญาที่แตกต่างออกไปผู้เล่นไม่ได้เข้าร่วมเพื่อเงินรางวัลแต่เพื่อเกียรติยศและเหรียญทองที่บ่งบอกว่าเป็นแชมป์โลก อย่างไรก็ตามนักแบดมินตันชาวไทยวัย 24 ปี จะได้รับเงินรางวัลจากรัฐบาลโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย NSDF ที่จะมีการมอบเงินรางวัลให้กับนักกีฬาตามเงื่อนไขที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติเป็นจำนวนเงิน 1 ล้านบาทแทนสำหรับวิว กุลวุฒิ วิทิตสารสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักแบดมินตันชายไทยที่คว้าเหรียญแชมป์โลกได้ 3 สมัย 1 ทองและ 2 เงิน รวมทั้งเป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่สามารถผ่านเข้าชิงชนะเลิศได้ถึง 3 ครั้ง